สกรีนขวดแก้วใสเล็ก สีสด ติดชัดเจน ด้วยเครื่องสกรีนรุ่นนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูงานสกรีนขวดแก้วใสขนาดเล็ก ด้วยเครื่องพิมพ์แพด4สีรุ่นนี้กันครับ จุดเด่นของเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้เลย ก็คือการที่ตัวเครื่องรองรับระบบ ink ครับ สามารถเก็บกลิ่นสีในขั้นตอนสกรีนได้ และสามารถสกรีนหลายสีได้ในปุ่มเดียว เพียงแค่กดเริ่มทำงาน ตัวเครื่องจะสกรีนในแต่ละสี และแต่ละจุดเองอัตโนมัติ และที่สำคัญเครื่องพิมพ์แพด4สีรุ่นนี้ เราสามารถตั้งค่าเลือกสกรีนเฉพาะหัวพิมพ์ได้ ในกรณีสกรีนชิ้นงานที่ใช้สีน้อยกว่า 4 สีครับ นี่ก็คือชิ้นงานที่สกรีนเสร็จแล้วครับ สีติดคมชัด ติดแน่นเลยทีเดียวครับ ยินดีให้คำปรึกษา แม้ไม่มีประสบการณ์มาก่อนครับ หากสนใจติดต่อได้ที่โทร 086-842-6859 หรือทัก LINE @NIJINPROPAD